สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ คนที่เข้ามาเล่นเกม ดูคลิปอาจารย์สมศักดิ์ เดี๋ยวจะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้นะครับ มันได้ทั้งหมดหลายคนเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับ14มีคนหนึ่งที่จะให้ไพ่บิน นะครับแต่จะส่งแบบธรรมดานะครับไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ นะครับมันจะมีได้ไพ่บินอยู่คนหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะมีปัญหาอยู่อีกคนหนึ่ง ชื่อพิยุทธ ภูริน อยู่ ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นคนนี้ช่วยส่งไลน์มาให้อาจารย์หน่อยนะครับอาจารย์ไม่มั่นใจว่าจะถูกตัวหรือเปล่า เดี๋ยวคงจะส่งประมาณวันพฤหัสนี้นะครับตอนนี้ช่วงนี้อาจารย์พอดีรถมัน เสีย นะครับ รถเสียแล้วก็ มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงก็เลยไม่ได้ขยับ เดี๋ยวไอ้ไพ่บินนี้มันอยู่ไหนวะ โอเค เดี๋ยวฟังชื่อให้ดีๆนะครับคนที่จะได้ นะครับ รู้สึกจะมีเด็กคนหนึ่งได้ไพ่บินจะส่งอย่างธรรมดานะครับส่งอย่างธรรมดาไปให้ เนี่ยคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย ได้ไพ่บินส่งแบบธรรมดาคือพานุวัฒน์ อันนี้อยู่ลำพูนป่าสัก คุณให้ไพ่ไปอีกคุณได้แค่100 แต้มแต่ผมจะส่งให้คุณกดจะได้ของแล้วช่วยบอกด้วยว่าได้หรือยังจะได้รู้ว่ามันส่งไปกี่วัน จะติดธรรมดาติดเนี่ย ติดสแตมป์ธรรมดาเนี่ยของคุณตัวนี้เป็นของคุณนะครับ ส่วนคนที่ได้กัดเหรียญนะครับ กับไพ่บิน2อย่างก็มีที่ทำเกมได้เก่งครับทำได้ตั้ง1,000 แต้มเก่งมาก ก็มี พิยุทธ ภูรินนะครับภูรินขอนแก่นศิลาอำเภอเมืองนี่นะครับแล้วก็มีคนหนึ่งก็คือ สลาเด็กชายสลาวุธ ตีมงคลนะครับอยู่นนทบุรีบางกรวย นะครับ ไอ้เฟาซีโอ้ยเฟาซีนี่เก่งเว้ย เฟาซีนี่กรุงเทพหนองจอกอันนี้ได้นิ้วไฟ แล้วขอยางกัดเหรียญด้วยนะครับ ไอ้ธนาดลนี่ไอ้เฟิร์สนี่เขียนผิดโอ้ยปวดหัว อันนี้อยู่มหาสารคาม เชียงยืน นะครับอันนี้ได้กัดเหรียญกับไพ่บิน นภัสนี่โอ้ยเขียนชื่อ เขียนมากับผิดอะไรก็ไม่รู้ โอเค อันนี้ได้กัดเหรียญ กับไพ่บินกัดเหรียญกับไพ่บิน เด็กชายณภัทร เกิดนิ่มนะเนี่ยนะครับอยู่ บางปะอินนครศรีอยุธยา ธีรพัฒน์ นิติจันยาอันนี้อยู่สมุทรปราการอำเภอเมือง ตำบลบางเมือง เทพารักษ์อันนี้ได้กัดเหรียญกับไพ่บิน นะครับกัดเหรียญกับไพ่บิน ธนาวิทย์ กับคง นราธิวาสอำเภอเมือง ตำบลบางนาคหรืออะไรเนี่ยนะครับ ได้ กัดเหรียญกับไพ่บิน ทัตพงศ์ นวลปานนะครับอันนี้สมุทรปราการ ตอนนี้อำเภอไม่มีเหรอไม่ได้อำเภอมา มีแต่ตำบลท่าทราย ติดต่อด่วนมีอำเภอหรือเปล่าจะได้ใส่เดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะได้ถึงที่ จะส่งกลับไม่ส่งไปแล้วนะครับบอกไว้ก่อน ว่าส่งเป็น EMS เลยแต่ส่งประมาณวันพฤหัสนะครับ อาชัยวันตาสีเนี่ยวันตาสี อยู่ลำพูนป่าซางอันนี้อยู่ป่าซางกัดเหรียญกับไพ่บินนะครับ บุญวัด สังคเวสังคสเวกแล้วเนี่ยอ่านไม่ค่อยเป็นอาจารย์อ่อนภาษาไทย อยู่ จอมทองบางมด อยู่จอมทองบางมด บุญวัดนะครับสังสเวกหรือไงสเวกอ่านว่าอะไรสระเอสวก นะครับ อ่อนภาษาไทยครับอ่อนภาษาไทย อันนี้ได้กัดเหรียญกับไพ่บิน กัญญาพรอันนี้รู้สึกจะเอาชื่อแม่มานะครับอยู่วังทองหลาง กรุงเทพ นะครับ กัญญาพรอันนี้เขาก็บอกชื่อคุณแม่มั้ง กัดเหรียญกับไพ่บินเดี๋ยวจะส่งไปให้ ส่งพฤหัสนะครับเดี๋ยวยังไงจันทร์อังคารพุธอะไรนี่ก็เคลียร์ดีๆไลน์เข้ามาอีกทีนึงชื่อผิดชื่อถูกแต่ครูส่งรูปไปให้เกือบหมดละ อภิวัตนะครับอภิวัต ลิตมัดหรืออะไรเนี่ยนะครับอยู่ สวนหลวง เขตสวนหลวงกทม พัฒนาการ38อันนี้ได้กัดเหรียญกับไพ่บิน ภาวัต คาริเวอะไรคาดีคาริวีเนี่ยคา ดีวีภาวัตนะครับ อันนี้อยู่นี่เองดินแดง แฟลต8ดินแดงชั้นอะไรเนี่ยแฟลต8ชั้นดินแดงอะไรวะเนี่ยงง แฟลต8ชั้นดินแดง แฟลต8ชั้นดินแดงอันนี้ไม่รู้รหัสของคุณนั่นแหละอาคาร4ชั้น2อันนี้ได้กัดเหรียญกับไพ่บินครูส่งรูปไปนะครับถ้าเขียนผิดยังไงแล้วก็ช่วยบอกด้วยนะครับไลน์มาบอกนะครับถ้าแน่นอนไอ้พวกที่ได้แล้วแล้วไม่มีชื่อช่วยบอกด้วยรีบเอาหลักฐานที่ครูให้เก็บไว้ส่งมา เด็กชายกิติวัฒน์ กิติวิมลชัยนะครับอันนี้อยู่ในเมืองอำเภอเมืองและขอนแก่น กัดเหรียญกับไพ่บิน พวกสิ่งเหล่านี้นะครับ ปึกนี้ทั้งปึกเดี๋ยวจะส่งให้ผู้รหัสนะครับ ติดตามผลงานติดตามอะไรต่างๆวันนี้เสียเยอะ รถก็เสีย เลยส่งไม่ได้ก็ขออภัยด้วยแต่ส่งแน่ๆไม่ต้องกลัวครับทำซองไว้นี่แหละ เป็นปึกรุ่นแรกส่วนที่คนทยอยก็ยังทยอยมานะครับยังมีแจกอีกยังมีแจก สวัสดีครับ